สวัสดีครับวันนี้เสาร์วัน
ที่นี่พร้อมสมเลย
ศุกร์ครับตลาดนัดปทุมราชวงศาครับจังหวัดอำนาจเจริญ มาเบิ่งมาส่งนะครับทุกศุกร์ครับเปิดนี่วันเสาร์วันศุกร์ครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับมาเบิ่งราคาง่วงครับอัปเดตบ่าวหยอง Channel ครับติดตามครับพวกงามแมงบนหยอง Channel ครับเขาไปเบิ่งได้ครับราคาคุยกันเอาครับ โทรต่อรองกันเอาครับราคาบ่าวหยองถามให้เบิ่งครับพี่น้องนอนอยู่เฮียนก็เบิ่งได้ครับ ราคาคุยกันเอาหลังไมค์ครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับ เอฟ ซี ทั้งหลายเห็นบ่าวหยองกันทักได้ครับคนง่ายๆบ้านเฮากันเองครับบ่ได้ซีเรียส ต่องัวบ่ได้ให้บ่าวหยองต่อซอยก็ได้มาตรฐานเนาะพี่ <laughs> คนเชฟแฟ่ครับมื้อนี้มาซื้องัวบ่ได้แต่ว่าก็ เอฟ ซี ก็ถามหลายอยู่ครับขอบคุณนะครับเรื่องสำหรับการติดตาม พาเอาเบิ่งงัวมื้อนี้งัวหลายครับคือว่าคึกคักครับมื้อนี้ตลาดนัดปทุมราชวงศา ทุกศุกร์ครับมาเจอกันยามมื้อเช้านี่ครับมาแต่ตีสี่ตีห้าครับพ้อกัน มาเบิ่งงัวตัวแรกครับของสจเปียกอุทัยครับเสียไทยครับ สำคัญสจ
หกสิบห้าเปิดครับ
ของ ท่านสจเปิดไปหกหมื่นห้าพันบาทสูงร้อยสี่สิบท่านนี่
ร้อยสี่สิบแปดครับ
ร้อยสี่สิบแปดวัดเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ต่อรองได้แล้วค่ะ
ต่อรองได้
มาตรฐานว่าหยังอ่ะ
แม่สาวพร้อม
สีตึงๆนิดหน่อยนึงมาตรฐานแก้ เอฟ ซี มาถอนมาสั่น <laughs> ทางถอน เบิ่งครับเครื่องดำหำลึกครับเครื่องดำหำแหล่มาตรฐาน สุดยอดแห่งความสูงครับโบกดีแข้งดีครับสูงปันเบาหยองครับอาลาด สูงยาวเข่าดีครับเบิ่งโตตนมันครับเปิดไว้ให้ได้ก่อนนะคะ
หกหกสิบห้าครับ
ประกันน้ำนี้ให้อยู่บ่นี่
ประกันทุกอย่างครับ
ตำนี้ประกันให้ครับมาตรฐานต่อรองเลยราคาคุยกันเอาครับหลังไม่เบิ่งเป็นแนวทางเปิดไว้คุยเอาราคาบ่าวหยองเบิ่งให้ครับ อีนี่อีนี่อีน้อยนี่อีโบเทียคนมากนี่
อีหน่อยสามสามพัน
สองหมื่นสามพันบาทอีน้อยครับเป็นงัวขาวครับเป็นงัวโบดบ่มันโบดครับเป็นงัวเครื่องพามันโบดเครื่องดำ นี่ครับท่านนายกชัยครับ กลับมาเนี่ยได้
จันนาพุทธมันบ่หรอกจันฮือ
บ่
เอาไปให้หลายที่สุด
โครงการ
อันนี้เขาบอกมาเขาบอกซื้อเจ้าได้ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้เป่ากันอยู่บ่นี่
ฮะ
ให้เป่าอยู่บ่นี่
ไอ้บอกให้เขา
บ่ไหวได้เห็นเป่าเห็นป่ะคอยเมียครับคอยเมีย มันบ่ไหวได้แนว
เนี่ยก็แล่นรถฮะ
ราคาเปิดได้สองสามนี่นายก สองหมื่นสามพันครับเป็นง้อขาวหน่อยครับสาวหน่อย เป็นเครื่องผ้าครับง้อเป็นเครื่องผ้าผ้าครับ
ลำตัวดี
สูงประมาณร้อยสิบห้าอยู่ครับบนบนนี้นะครับ
ขาแข็งไง
ประมาณนี้นะครับ
ร้อยสิบห้าครับร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าบวกครับ
ครับ
ต่อรองไหนแล้วราคาอีนี่ก็
ต่อรองได้ผู้ต่อ
ต่อรองไหนเนาะ
ต่อรองได้ครับ
สูงยาวครับบึกดีครับ ลูก มีใบว่าลูกเกิดลูกด้วย
บ่มีครับบ่มี
เป็นลูกกระทบเนาะเป็นง้อบาบันลูกกระทบ
เออ
สูงดีครับโบกดีหางลึกดีครับต่อรองไหนราคาเปิดไว้
หกสิบห้า
หกหมื่นห้าต่อได้ครับเบอร์โทรนะเสีย
ครับ ศูนย์แปดห้า เจ็ดแปดเจ็ด หกศูนย์หกแปด
ต่อได้เบิดปีครับมาตรฐานราคาในการส่งฮอดหมองฮอดบอล
แมนครับ
ลอยโลส่งฟรีครับ
ส่งฟรีครับราคาอะไรกัน
คุยราคากันครับมาตรฐานขอบคุณครับ มาเบิ่ง เสียมี่ครับนี่ราคาไปได้เสีย แม่ลูกผู้
ห้าหมื่นหกห้าหมื่นหกแม่ลูกผู้
ห้าหมื่นหก ห้าหมื่นหกพันลูกผู้ครับลูกหน้าหนาครับลูกตัวไหนมีใบเกิดบ่ เอาไหม ใบเกิดมีบ่
ลูก มีอยู่
มีใบเกิดขาแข็งเหยียดดีครับราคาเปิดห้าหมื่นหกแม่สูงร้อยสี่สิบบวกครับ
แม่ก็สม
โดยประมาณ แม่สมตัวใด
แม่สมเพชรแดง
แม่สมพริกแดงครับจักเดือนล่ะ
มันก็ได้เดือน เดือนจังหน่อย
ครับผ่านรอบหนึ่งเงาสองรอบ น่าจะติดครับเบิ่งตัวบนเหลี่ยมนี้ราคาเปิดไว้ อะไรก็
ห้าหมื่นหก
ต่อรองได้เนาะเบอร์โทรแน่มีวะตังมา
ต่อรองได้ ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสองหก
อ่า
หนึ่งศูนย์เก้าเก้า
โอเคโทรมาต่อครับเป็นแม่ลูกผูครับสูงเงาโบกดีครับเครื่องดำ หำแหล่กัน เล็กตัวอะไรย่าย ได้ปะ
ได้ตัวนึง
ไปไปเบิ่งว่างามเบิ่งว่าพยาบาลนี่ก็พยาบาลให้หน่อย เฮ้ยพยาบาลพยาบาลรายงานตัวนั่นนี่ มามามาเป็นดาราหน้ากล้องเนี่ย ตัวใด มึงเอาเจ้าบ่ปะ
แม่นบ่กูโตเอาผู้ใหญ่บ้านบ่นะมัน
แม่นครับ พยาบาลต้องมาตรฐานครับห้ามตัวลูกบ้านเนี่ย พยาบาลฟินแลนด์หรือพยาบาลหมู่เก้าหมู่แปด ไล่ละสามหมื่นบ่เนี่ย
แม่น
โอ้สดดีครับงวดเป็นงวด ข้อผสมเนาะสมแล้วบ่
แม่นั่นสมมาแล้ว
แม่นี่สมมาแล้วจักเดือน
สองเดือน
ผมขอสองเดือนตัวนี้แม่สาวเนาะ
แม่นแม่น
ราคาเปิดไว้ไล่ละสามหมื่นทุกตัว แม่นบ่
แม่นแม่น
ต่อรองได้บ่พ่อ
ต่อรองได้
พ่อใหญ่บ้านพ่อผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทางแท้ได้นี่ สูงประมาณร้อย สามสิบครับตัวอยู่กลางตัวนี้ไต่สามมาทุกตัวครับราคา ต่อรองได้ก็ ความสูงร้อยสิบเจ็ดเท่าแปดนะครับโดยประมาณบางหยองเมืองให้เรียบร้อยน้องพยาบาล ราคาต่อรองในพยาบาลตัวละสามหมื่นไร่สามหมื่นพร้อมผสมครับแม่สาว เชียงดำมาตัวเนาะหำแหล่ เชียงดำหำแหล่อีนั่นกับบ่แดงแต่แขวสุดยอดราคาเปิดไว้ตัวละสามหมื่นต่อรองในพยาบาล
ครับผมต่อรองได้ครับ
ฝากเบอร์โทรลูกบ้านนะ เบอร์โทร
ศูนย์เก้าเก้าครับ
อะไรก็
ศูนย์เก้าเก้า
เออ
แปดหกเจ็ดศูนย์เจ็ดหกศูนย์
โทรต่อได้แล้วราคาคุยกันเอาลังไหม
ครับผม
ต่อรองได้ทุกตัวพร้อมส่งครับราคา ได้กันส่งตลอดไปครับ ที่นี่แม่หัวหลุนจังบาทปลาของเจ้าบ่ หัวพยาบาลนั่นกันบ่เนี่ย
สามสามหมื่นห้าแม่นี่
ตัวนี้สามหมื่นห้าของพยาบาลนั่นกันครับอยู่ไผมากระทบมาต่อสูงดีครับสูงร้อยสี่สิบห้าบวกโดยประมาณครับ บวกงัวสาวนะป๋าเนาะ
หัวสาว
งัวปีน้อยน้อยแล้วคิดว่าในแควจะคู่นะ อ๋อนักงัวงัวสาวหน่อยครับเป็น โบกแข้งโบกขาดีครับงัวตัวนี้สูง ร้อยสี่สิบห้าบวกบ่ขาดบ่เกินครับ มาตรฐานไหนละพ่อพัน ต่อรองไหนครับโทรหาพยาบาลเนาะ ครับโทรหาเพิ่นครับงัวเพิ่นนั่นกันนะทีมงานเพิ่นขาแข็งไงครับงัวตัวนี้เป็นงัวเคียงพาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหางกันลึกดีครับประกันน้ำนี้เนาะพยาบาล
ประกันครับประกัน
ครับผมโทรมาเอาครับโทรมาหาเพิ่นได้ครับ ไปเบิ่งทีมงานครับนี่ทีมงานพอพันธุ์ครับนี่ เอส เค ซี วาย อยู่นี่เบิดครับนี่
ที่มาพอพัน
สมสมหลอดสมโตได้เบิดครับนี่ เสียต้นนี่ เอส เค คือหยังนี่ เนี่ยอุ้ยทั้งนายย่านบามันอยู่เลียนลอยครับบามัน ทีมงานบามันครับเลียนลอยเนี่ย เสียพันมาเสียบังเลียนลอยครับนี่พอพันเอสเคตัวนี้ ยังนี่
กระโดน
ลูกกระโดนครับ
หัวลาดหัวลาด
ตัวนี้แม่พันธุ์บามันตัวนี้ก็ได้
แม่หมันจะราคาเขียง
แม่มันหมอแม่มันแม่ค่ะแม่ค่ะแม่แยกลูกครับตัวนี้
ราคาเขียง
แม่แม่แยกลูกแม่แยกลูกตัวนี้เจ้อ้อครับแม่แยกลูกครับเบิ้งไทยบามันครับ
ไปทายงัวไปทายเอางัวเอางัวผลไหมเนี่ย
ย่างไปกันนะเบิ้งไทยกันนะ
เมืองไทย
เบิ้งไทยกันบามันบ่
เป็นหยังเจอราคาเขียงของเลยราคา
เออเบิ้งราคาเนี่ยเบิ้งครับไทยบามันนี่ครับแน่นอน ลูกกระทบครับนี่พามา เลียดร้อยพา เชียงเคียงดำอยู่ล่ะ
เครื่องอมน้อยๆอมน้อย
เคียงพาอยู่อ่ะ เป็นว่าเป็นเคียงดำครับท่านมาตรฐานประกันครับขาถูกขาถอนที่เด็ด หาเบิ้งไงเรียกครับเป็นง่วงามครับป้า
สองหมื่นเก้าครับสองหมื่นเก้าครับ
ห้องของเสียต้นมาเนี่ย
สองหมื่นเก้าครับ
ครับเสียต้นค่อยเสียครับบ้านเท่านี่น้องแท้ครับนี่ อีต้นครับ
สองหมื่นเก้าครับ
ของเจต้นนะครับนี่เจใหญ่เพิ่น <laughs> สองเก้าที่ต้น
สองหมื่นเก้าครับแม่นี่
เนี่ยมันจะมาเดียวเบาหยองมาเลยนี่ค่อยต่ำมาเด้ห่วย เป็นง่วเคียงแดงครับตัวนี้สองหมื่นเก้าพันบาท ราคาเปิดไว้สองหมื่นเก้าพันบาทให้มากกลับไปเลยครับเป็นง้อเพี้ยนโตดีครับอ้วนดีครับ สูงร้อยสามสิบครับ ขาแข็งเพิ่นก็ดีครับเล็บกลมม่นดีบ่ได้หยังครับเป็นง้อออกหนักๆเด้อพี่น้องเด้อตาเนี่ยเบิ่งครับให้มักแนวนี้ก็ มีเจ้าของครับไปเลี้ยง หญ้าในบ่กินแต่เสาเถียงกับเสาหัวครับแนวนี้มาตรฐานเนาะเสียต้น
แม่นครับผม
กินแป้นเติดเลยตัดหญ้าเบอร์โทรจัด
เอ้ยครับ ศูนย์เก้าหกแปดหกห้าหกแปดศูนย์แปด
โทรมาได้ผู้เสียผู้สาวโทรมาครับมาตรฐาน
ครับผมครับผม
<laughs> มันซึ้งว่าอะไรได้พี่
เฮ็ดไปเฮ็ดไป
มันต้องมาในห้อยคือกันนี่แต่ว่ากัน
น้ำสนามบ่เคยมาเทื่อนี่
อ่ะมาทางเอาไป ของลูกพี่เนี่ย
สองหมื่นเก้าพันห้าขายบาทนี่
เนี่ยคือถือเดี๋ยวปันมวยลัก
ห้องสามหมื่นห้องสามหมื่นขายเก้าพันห้าตัว
มวยลักมากบ่พี่ มวยลักมากบ่ก็ถือเถอะ ไปได้สามหมื่นกว่า
รับประกันให้เบิด
สองหมื่นเก้าพันห้า ห่วยต่อได้อีก
ต่อได้อยู่เล็กหน่อยอยู่จะต่อหลายว่าสิห้องสามหมื่นกว่าพุ่นน่ะ
มันมันมันงัวลักมากบ่คือถือเถอะพี่
เออเฮ็ดไว้ให้ตัวละก็ได้
เฮ้ยเบาหยองเสียวเองดอกคันยังสิเดี๋ยวสิมาต่อยดอกกันทายงานก่อน เป็นงัวแม่ แม่แม่สาวบ่
โอ้โหโอ้โห
ฮะ แม่สาวแม่ยัง
มาแล้วมาแล้วลูกแล้วสามเดือนแล้วอยู่นี่ในท้อง
ประกันอยู่อ่ะยังบ่ประกันยังบ่ได้ตรวจ
สมมาแล้ว สมมาแล้วนี่ สมโตด้วยหรือบ่ได้สมใบสมหลอด
สมโตบ้านสามเดือนเพิ่นว่า
เออ
บ่แดงแต่เขียวครับตัวนี้คันเขียวแดงก็ขายล้านเพิ่นว่ามาตรฐาน สุดยอดโตยาวอาลาดีครับขาแข็งตืดดี ต่อรองได้สองหมื่นเก้าพันห้าต่อรองได้นะพี่
ต่อรองได้
แดงครับงัวเคียงดำ
เครื่องดำ
หำแหล่ครับเบิ่งครับมาตรฐาน ขาแข็งไงดีครับเรียบเรียบม้วนดีครับนมสีเต้าว่าพี่ทำนิ้วมีเนาะ
นุ่มซีนุ่มซีนี่มาบายเลยนี่
มาตรฐานห้ามตัวบ่าวหยอง Channel ว่าได้กันเบอร์โทรนะพี่ฝากไว้
จบ ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
ศูนย์สี่หกห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
โทรมาต่อได้เบิดขึ้นครับ ในห้างนั่งใหม่ก็โทรมาได้มาตรฐานเนาะพี่ <laughs> โอเคครับราคาได้กันส่งฮอดมอง
เออ ที่กัดตะการเฮาพุ่นละ
มาตรฐาน ได้แล้ววะพี่หาถึงว่าบ่
ยังครับ
เดี๋ยวผมเบิ่งให้ซองผมมาได้บ่ต้องมาดอกบอลนั่น
โอ้ย
เบิ่งมาสุดตัวเลยวัวงามแมงอุบลไอ้หยอง Channel ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ นอนอยู่เฮียนก็ซื้อได้ครับงัวโทรหาเอารถ
ชื่อว่าหยังก่อน
วัวงามแมงอุบล YouTube เลย
บัวงาม
เออแมงอุบลไอ้หยองแค่นั้นเห็นไปเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามครับช่อง YouTube วัวงามแมงอุบล ครับ เอฟ ซี ครับก็จากคนเบิดบอลอยู่ครับไผบ่จักหยังก็ถามมาหยองหน่อยครับคนยังยาก บ่ได้ว่า ต่อบ่เป็นบ่ได้ครับผมต่อให้ได้ครับเพราะว่าเป็นนายฮ้อยอยู่นี่คือว่ารับประกันอยู่แถวบอนบ่ได้ว่าดอกคุยดอก วัวงามเมืองอุบล
บัวงาม
เออเมืองอุบล อ้ายหยองบ่นี่ กดไปกันเด้งกันดอก เดี๋ยว เอฟ ซี ครับถ้า เอฟ ซี กันก่อนเบิ่งดูพี่ใหญ่เห็นเจ้าของใน YouTube ได้นี่โอ้ยหูนี่คักเนาะพี่เนาะเจ้ามาตรฐานนี่ <laughs> สายเจาะครับสายเจาะดำจอเกาะนี่เด้ครับ แม่นบ่ได้นี่กดไปเลย
นั่นบ่
เออกดไปเบิ่งด้วย ติดตามแน่กดกระดิ่งนำพอดี สวัสดีครับ
เดี๋ยวติดตาม
อีพีนี้มากับตลาดนัดปทุมราชวงศา กด
แชร์ไป Facebook ก่อน
กดติดตาม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับเบิ่งนอนอยู่เฮียนก็เบิ่งได้เด้อพี่เนาะบ่ต้องมาบอลน่ะเบิ่งราคางัวเทียบราคารถอยู่บอนกับอยู่บ้านกูซ้ำนี่ได้เท่าใดเนาะว่า ความสูงมาหยองกะกะให้ขาดบ่เกินสามเส้นครับมาตรฐาน เบิ่งได้ครับราคาคุยกันเอาครับราคาอยู่บอนกับราคาอยู่บ้านเบิ่งเอาครับเทียบราคาบ่ต้องเสียเปรียบผู้ใดครับ เห็นในห้อยไปกดเอากันราคาก็เบิ่งเอา
โทรหาเพิ่นโลด
ฮะ
มาก็โทรหาเพิ่นโลด
อ่าโทรหาครับผมบ่ได้ตัวพี่เขาน้องครับราคาจริงครับคือว่าตำนี้ก็คือตำนี้บ่ได้ว่าตัวทั้งโทรศัพท์ ทั้งเฟซทั้งไลน์คือเน้นตำนี้นะครับพี่น้องใครก็ว่าสิไป ตัวเพิ่นบ่ได้การนี่ ตัวนี่คือขึ้นกันครับส่งทั้งเฟซทั้งไลน์มันเนาะพี่ ห้ามตัวกันนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับติดตามด้วยเนาะมาตรฐานครับบ่าวหยอง
ครับผม
Channel ที่ทีมงานใน TikTok กับครบเครื่องเรื่องวัวครับขอให้เบิ่งได้ สนเข้านะสนเข้าแท่งดังแท่งหูมีเบิดพี่มาตรฐานครับ โอเคครับ มี เอฟ ซี ขอไปติดตามบ่าวหยองอีกครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตาม เป่าน้องหัวมันนะครับเป็นในห้อยก็คือบ่ต้องซีเรียสเนาะเนี่ยครับ เด็กตัวครับ เบี้ยแดงราคาบาทนี่ มาเวียนใส่เขาวันนี้แล้วนี่ <laughs> หาอะไรติดเขา นี่ครับเบิ่งกันจะกินเยียครับเบิ่งครับสิจอบแล้วเริ่มต่อแขนแล้ว พยาบาล เออพยาบาลเราก็ซื้อข่อยดอก
แล้วพยาคำน้ำยาแล้วบ่มี
แล้วประกาศซื้อข่อยดอกเยียแดงยังไงเยียแดง เด็ก สามพันไหน สอทอครับสอทอพันครับสอทอไก่เก่งวันเสาร์เจอกันเด้อนาหมวดน้องมาตรฐาน
มาแล้วบ้านบ้านเฮานี่เมื่อเมื่อบ้านบนบนอูบ้านอูเฮานี่วัน
บ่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 ไปบรรอูเศร้าเสียเงินไปยามใดก็ได้ ไปเผาใครไปเผา ทีมงานมีแต่หมู่หัวกับหลายครับอยู่บอลจักหลายคนอยู่เบิดบ้าน เออเงินว่าสาวตัวนี้ครับพอซื้อครับบ่าวหยองว่าราคาไปใหญ่
สามห้า
ตัวนี้สามหมื่นห้าพันครับโตต้นยาวดีครับขาแข็งคอแข็งคอขาดำครับ เคียงดำหำแหล่ครับง้อตัวนี้มาตรฐานนากระดำน้ำน้อยๆเอาพี่น้อง ราคา ไปไงเผา ที่เด็ดแก่แล้ววันนี้ ลูกพี่ไงครับนี่ ราคาเปิดไว้สามหมื่นห้าพันใหญ่ โตต้นยาวดีครับง้อตัวนี้เป็นง้อแต้มน้อยหนึงครับประกันน้ำนี้น้อยใหญ่เนาะขาแข็งดูคางดูเคิงมันไม่หยังเนาะ
แม่น้ำ
สูงร้อยสามสิบบวกครับสามสิบสามหมดละโดยประมาณหางลึก
แม่ แม่น้ำของว่าซั่น
หางใหญ่ เบิ่งหางใหญ่ครับนี่หางลึกถูพื้นครับเปิดไว้สามหมื่นห้านี่ใหญ่แดง ต่อรองได้มันบ่ ไอ้มากเก่าแล้วครับเป้าหยองกับมากกำยงหัวตัวนี้มันยาวดีครับตัวต้นยาวนะมันตามภาพครับบ่ได้สีกับบ่ได้แต่งครับ ขาแข็งลึกดี อีดาวกระจายไปดาวกระจายนี่
ดาวกระจายสามหมื่นดาวกระจาย
ดาวกระจายเปิดไว้สามหมื่นบาท เบิ่งครับ ต่อรองไหนกันไม่ใหญ่ตัวนี้
ต่อได้ต่อได้
ดาวกระจายสามหมื่นบาทครับพี่น้อง
คนเดียวบอกดิ
เสียเอ็ด Channel เด็กตัว
จะอิทแนว
คือมันสีลอยๆ สิบบาท สิบกับหมูเพิ่นแล้วเต็มนั่นสิบขั้นเก่านี่เก๋ เปิดไว้สามหมื่นบาทครับสูงร้อยสามสิบห้าด้วยครับตัวประมาณครับบ่ขาดหลายครับเป็นง้อดาวกระจายครับขาแข็งไงหางลึก เป็นเคียงดำครับเคียงอมน้อยๆครับมาตรฐานตามเบิ่งภาพครับ ต่อรองได้ เรื่องตำนี้ประกันให้แล้วใหญ่เนาะ ยายแดง ตำนี้ประกันให้แล้วบ่
เออเออประกันเบิด
เบอร์โทรใหญ่จัดไป
กำไรกับประกัน
มีมาเบอร์โทร
คันบ่ได้กำไรตัวนี้จะไปซื้องัวจักเที่ย
เบอร์โทรบ่
อ่า
ศูนย์แปดเจ็ดสี่ห้าศูนย์หนึ่งสามเจ็ดหก
ครับโทรมาต่อเอาราคาได้กันส่งฮอดหมองฮอดบอลครับ มาตรฐานครับ
เขาได้ลง YouTube บ่ด้วย
โอเคครับลงมาโลดตะกี้กันลงข่อยตัวลงไขให้
<laughs> ว่าหมายถึงว่าคนก็ได้ลงกันเนาะบัด
ให้เบิ่งว่าในห่างมันครับนี่ที่เด็ด ปลาหยองต่อมันอยู่เพิ่นบ่ให้ว่ามาตรฐาน สูงร้อยสามสิบห้าเนาะพี่เนาะ
แม่น
เป็นงัวตัวนี้เป็นงัวตู้ลำโตบ่ครับบ่าวหยองมาต่อเพิ่นอยู่ครับ ถ้าดังก็แหกหน่อยเนาะมันมันมันอยากดองนะครับมันมีแผลนะครับดังดัง ดังแท่งดังไม้กันว่า
แม่น
เป็นงัวติดหูหน่อยนึงครับบ่าวหยองต่อเพิ่นอยู่ ขาแข้งใหญ่ดีครับแข้งขาใหญ่ดีสูงประมาณร้อยสามสิบห้าครับ เป็นงัวสาวครับงัวครับเปลี่ยนหน่อยครับงัวติดหูหน่อยครับบ่าวหยองให้ราคาเพิ่นอยู่เพิ่นก็บ่ได้ให้ราคาบ่าวหยองคือกัน ครับ มักอยู่งัวนี่โบกแข้งโบกขาดีครับไผเลี้ยงบ่ผิดหวังครับลำโตยาวใหญ่เปิดไว้เท่าไหร่สี่อะไรก็ เปิดไว้สี่หมื่นห้าพันครับ ต่อได้แปดว่า ราคาคุยกันเอาเนาะราคามาตรฐานเป็นงัวแม่สาวครับติดหูนะครับนี่หูยาวครับแต่ว่าคอแข้งคอขาใหญ่ดีครับดำเล็บกลมงามครับ นมสีเต้าบือลึงลึกดีเคียงดำหำแหลงไอ้เนาะมีเบอร์โทรไป
ศูนย์เก้าสองสองเก้า
ศูนย์เก้าสองสอง
เก้าสองห้า
อ่า
เก้าศูนย์สาม
โทรมาต่อได้ไหนเนาะ
เออโทรมาต่อได้เพราะเพราะแม่นแม่นแม่น
ราคาได้กันส่งฮอดมองฮอดบอลมาตรฐาน โอเคครับ คุยกันเอาละครับราคาบ่าวหยองกับเบิ่งเป็นแนวทางให้ซื้อ งัวก็เริ่มที่เบิดนะครับตลาดเริ่มสวยแน่นะครับควายก็มีนะครับทั้งคน บ่ต้องไปแล้วทั้งคนมันควายตำปีบ่ต้องไปย่าน ที่เด็ด เสียวุฒิเอาหรือวะ เอาหรือวะ ของเจ้าบ่ของไผยังไง เฮ้ยน้ำกัน เด้อวะ รู้ดีรู้ดี ห้ามตัว รู้ดีรู้ดี <laughs> นะครับเพิ่งเสียวุฒิยิ้มจ้าจริงแจ้งครับเป็นว่ายังหูดีหัน งัวก็เริ่มเบาบางครับเมื่อเช้าก็แน่นๆครับราคางัวก็พอฟังครับมันนี่ ไอ้เบิ่งของใหญ่ไงครับนี่ใหญ่หลาย แต่บาทใหญ่ บ่เอาตัวนี้กันแม่สาวนี่ตันตันหนาๆนี่
สามหมื่นสามพันห้า
สามหมื่นสามพันห้าต่อรองได้บ่ใหญ่ เนี่ย โอ้ยดำค่อยเสียครับมันจุ่มขี่กัน <laughs> กำลังกลมพอดีพอดี เฮ้ยที่ลอย นายเนี่ย ทีมงานก็ได้ครับหมูผมเบิดบอลนี่ครับจากกันเลยราคาคุยกันหน่อยใหญ่เนาะ สูงมันร้อยเศร้าหาบวกกูใหญ่ แสนเท่าเจ็ดครับเท่าแปดบ่ขาดกาดบ่หลายเกินบ่หลายบ่เกินสามเส้นครับบ่าวหยองกาแล้วเพราะว่าอยู่กับงัวจักหรือความสูงครับ บ่าวหยองกับวัดประจำนะวัดขายในเฟซในไร่ เครื่องดำครับหนาครับงัวเป็นแม่สาวหน่อยอายุประมาณบ่ครบปีครับประมาณเจ็ดแปดเก้าเดือนเนาะอย่าเนาะ มันสิบเดือนมั้งเถอะ เก้าเดือนสิบเดือนครับโตต้นเหลี่ยมดีครับ สูงร้อยเสาเจ็ดนี่นะครับเสาเจ็ด เสาแปดบ่เกินนี่ขาดสามสิบอยู่ครับนี่ ต่อรองได้บือเรื่องลึกครับขาแข็งมันกับเบิ่งเอาครับเล็บม่นดีครับผมมีตำนี้ครับมาตรฐานน้อยใหญ่เนาะ ตำนี้บ่มี ตัวใดอีกอันนี่ ตัวนี้เปิดเท่าใดใหญ่
สี่สิบเจ็ดแม่ลูกลูกสี่ไร่
โอ้ยเปิดไปสี่หมื่นเจ็ดพันครับตัวนี้แม่เพิ่นครับสีออกโลกแน่หน่อย งัวนี่ครับบ่าวหยองแนะนำนะหมวดเลี้ยงงัวเด้อครับฟังดีๆ บ่จำเป็นต้องแม่แดงครับแม่จังซี่ก็ให้ลูกงามเอาแต่แม่มันก็ขายให้ ลูกแม่แม่เหลืองว่าลูกแดงครับบ่าวหยองสังเกตบางเห็นมาหลายตัวแล้วที่นั่นก็เห็นบ่น่ะลูกแดง แม่ยังเหลืองลูกแดงครับบ่แดงแต่แขวลูกเพิ่น ตัวนี้ลูกซี่ไว้บ่นี่ เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดพันใหญ่ สี่หมื่นเจ็ดพันครับลูกแม่แม่ลูกแม่มันสูงร้อยสามสิบบวกกับสามสิบสี่สามสิบห้าครับโดยประมาณ ลูกเพิ่นนี่ครับสี่หมื่นเจ็ดพัน เบิ่งได้พี่น้องเทียบเบิ่งราคางัวน่ะบ่จำเป็นต้องแดงครับ แม่ซ้ำนี่ให้ลูกขายแสนก็บ่ได้ครับแม่บดแม่หยังก็ได้ลูกเครื่องดำครับแม่ก็เครื่องดำ มาตรฐานขาแข็งไงครับราคาต่อรองได้เรียบเรียบงามเบิด นมสีเต้า ราคาคุยกันนะครับเบิ่งเล็บเพิ่นเห็นเบิดทุกตัวครับ สูงดีสั้นดีครับนกดีสั้นดี ในห่างจ้อยไหนหมันวะลูกพี่
สี่ห้าตัว
สี่ห้าตัวเขาเห็นเจ้าของใน ยูทูบ
ฮะเห็น
เห็นว่ามาตรฐานเห็นเบิ่งซ่องวิจาอะไรฝากติดตามกันเลยก็แชร์นะ
เห็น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  โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนเลยเออ
ของจริงดิ
กดไลค์กดแชร์ตลอดให้ตลอดเลย
ของจริงเนี่ยนี่มันว่าของปลอมในห้อยของแท้
เออ โอ้มาตรฐานขนาดเลย
ในห้อยของแท้เนี่ยนี่
เออมาตรฐานมาตรฐาน
เลี้ยงคำนี้คือว่าตำนี้ได้ใหญ่เนาะ
เออ
อืม
เบอร์โทรใหญ่จัดไป
ศูนย์แปดสี่ สี่เก้าหก สี่แปดเจ็ดศูนย์
โอเคครับโทรมาต่อมาหน่อยครับราคาคุยกันเอาหลังไหม เสียงดังฟังชัดครับบ่าวหยองมาตรฐานบ่ต้องที่เลียดเพราะว่า คนเบิดบอลนี่จักประมาณเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไผบ่จักบ่าวหยองคือว่ามันในห้อยครับอยู่นี่ ทุกบอลครับบอลมันทุ่มลาดบอลมันไฟ แถวบันไฟแถวบัน ปลินก็จักครับบันเป้าก็เบิดบ้านครับ บอลในเครือเราหยองนี่จักครับไผมาก็ทักได้ครับบ่ยิงครับเป็น คนบ้านๆครับสายมวลสายกินเหล้าครับเสียมีเด็กตัวครับไอ้
ได้ว่าสามสี่ตัวครับ
ขายเบิดเรียบร้อย
ขายเบิดแล้ว
เบ้าดีเบ้าดีเนี่ยนี่
ยังแต่ลูกกับเมีย
เดี๋ยว สั่งกิโลขายของห่างเลยไอ้มา
บ่ได้ แย่งกบงัวคนไหน
ว้ายโอ้ไหวขายหอดเมียมันเท่านี้โอ้ไหวด้วยนั่นนี่ ไปได้ครับบัดนี้ เบิดละ เบิ่งว่าสุดท้ายก็ว่าเสียท่อนครับเดี๋ยวมึงจะบาทเลย
สองหมื่นสองครับเจ้านาย
สองหมื่นสองครับเจ้านายเสียท่อนครับพ่อพันอยู่บ่บ้ามันอยู่นี่
ว่ามัน งง
คนคนไหมสมตัวคนสมตัวสมหลอด
แม่สาวแม่สาว โอ้ยสมสมตัว คนสมโตคนสมโต
สมตัวผู้เฒ่าสมหลอดเนาะมาตรฐาน สองหมื่นสองต่อรองนะครับเล่ครับเล่แม่ครับหนังหนาครับ อ่านสิ้นกับตัวสองหมื่นกว่าครับพี่น้องบ้าวหยองงานในเมืองนะมาเสียท่อน
ครับ
ราคาเปิดไว้สองหมื่นสองท่อน
สองหมื่นสองเจ้านาย
ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองกันไหนครับ
โอเคครับไปมากเลยครับเบอร์โทรเนี่ยเสีย
เมื่อโทษของพี่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดสองสาม แปดเก้าห้าเก้า
โทรได้ผู้แสผู้สาวโทรได้
โทรได้ผู้แสบสาวโทรได้งวดลอตเตอรี่โทรได้
แม่นโอเคครับ โอ้ยมันยังลอตเตอรี่นะลูกเมียก็มาแม่น ไอ้ครับนี่โคมนี่ก็ข้อที่พ่อดีขายพอดี เมียแยกลูกเพียงไหนนี่ ทีมงาน เป็นเมียแยกลูกครับทั้งนี้กันเลย
ใกล้ได้สมหรอ
เดี๋ยว ประกันทองกันบ่นี่
บ่บ่บ่
เคียงดำไม่เคียงแดง โอ้ยหัวว่าเคียงดำมันไม่ไหวเด้ขายหอดเมียง่วงมีขายโอเคครับมาตรฐานฝากกดไลค์กดแชร์ครับว่างานเมียงอุบลอ้ายหยอง Channel ครับติดตามได้ ใครเห็นหยังกระทักได้ครับผู้แสผู้เท้ากระทักมาหาได้เสียสั้นเสียสั้นครับเนี่ยทักมาได้
เดี๋ยวเวลาทักได้ หมดขายของทักมาเลย
<laughs> เสียต้นโอเคครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับว่างานเมืองอุบลหยอง Channel ครับไปหาขายงัวกันมาตรฐานขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ซอยกันโอ้ยแฟร์เย็นมาเรื่อยครับนี่ เอฟ ซี มาตรฐาน
เอฟ ซี ครับติดตามทุกคลิปครับ
ติดตามลูกคลิปกดไลค์กดแชร์มาตรฐาน
บ่าวหยองครับวัวงามเมืองอุบลติดตามได้ครับทางช่อง
โอเค
YouTube
เตะออกจากทีมงานครับเสียแฟร์เย็นนอนมาตื่นเย็นไหล
นอนบลุกครับ
นอนมาเยอะหนีจากทีมงานเสียน้องแล้วท่านนี่ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ
ปายนปายนสายเซิง
ปายนครับ สวัสดีครับ